Drop รับคำสั่งตายหนังโคตรระทึกสุดกดดันที่คอหนังไม่ควรพลาด สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BUGABOOMOVIE Review ครับ วันนี้เราจะมารีวิวและพูดถึงภาพยนตร์ระทึกขวัญอย่าง Drop รับคำสั่งตายกันครับ ต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องนี้นั้นจะทำให้ทุกโสตประสาทของคุณนั้นได้ตื่นขึ้นมาแน่นอนครับ เพราะว่าตัวหนังมันเต็มไปด้วยความระทึกกันแบบจัดเต็ม ที่พร้อมจะทำผู้ชมนั้นได้ลุ้นกันแบบตัวโก่งกันเลยล่ะครับ ที่ตัวหนังนั้นเป็นเรื่องราวของไวโอเลตครับแม่ม่ายลูกติดที่ตัดสินใจออกเดทครั้งแรกในรอบหลายปี แต่เดทครั้งนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อเธอนั้นได้รับข้อความปริศนาที่สั่งให้เธอนั้นต้องทำตามคำสั่งมิเช่นนั้น ลูกชายและน้องสาวของเธอนั้นจะตกอยู่ในอันตรายครับ ต้องบอกเลยว่าตัวหนังเรื่องนี้นั้นมันสร้างความระทึกให้แก่ผู้ชมได้อย่างสุดๆเลยล่ะครับ ที่มาพร้อมกับสถานการณ์สุดกดดัน เมื่อใครก็สามารถ drop ข้อความหาเราได้ แต่เรานั้นไม่มีทางรู้เลยครับว่าใครเป็นคนส่ง ขอแค่อยู่ในรัศมีครับ เพราะเรื่องแบบนี้ครับก็ดูน่าสนใจแล้วล่ะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆในสมัยนี้ ส่วนการเดินเรื่องของหนังนั้นต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมและเฉียบคมมากๆครับ ที่คนดูอย่างเรานะครับไม่สามารถคาดเดาตัวหนังได้เลยครับ ส่วนตัวชอบหนังแบบนี้มากครับ เพราะว่าตัวหนังครับมันรู้จังหวะของตัวเองดีครับว่าจังหวะไหนควรเล่นยังไง จังหวะไหนควรทำอะไรครับ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้ครับมันน่าติดตามและน่าลุ้นไปกับมันได้แบบสุดๆเลยล่ะครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขอชมผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ก่อนครับ เขานั้นสามารถเล่นกับอารมณ์คนดูได้อย่างอยู่หมัดเลยล่ะครับ นอกจากนั้นนะครับยังปิดท้ายด้วยฉากแอคชั่นที่โคตรระทึกที่ทำคนดูนั้นลุ้นกันแทบจะหยุดหายใจเลยล่ะครับ ส่วนอีกอย่างครับคือนักแสดงอย่างเมแกนเฟย์ครับก็ต้องบอกว่าเธอนั้นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับถ่ายทอดความหวาดกลัวและความเป็นแม่ได้อย่างทรงพลังเลยล่ะครับสรุปแล้วเนี่ยครับ Drop คำสั่งตายเนี่ยครับเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญที่เสิร์ฟความมันมาแบบจัดเต็มจริงๆครับที่พร้อมจะทำผู้ชมต่างต้องหลั่งอะดรีนาลีนกันอย่างแน่นอนครับแฟนๆหนังระทึกขวัญครับก็ต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกกับความกดดันที่มันถาโถมเข้ามากันตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลยล่ะครับแล้วใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ครับและไม่อยากพลาดความระทึกที่แทบจะลืมหายใจครับก็ต้องบอกเลยว่าคุณนั้นไม่ควรพลาดกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับตัวหนังเข้าฉายแล้วครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์ ส่วนทางด้านคะแนนครับ Drop คำสั่งตายเนี่ยทำคะแนนจากเว็บไซต์อย่าง IMDb ไปที่เพียง 6.2 เต็ม 10 ครับ ส่วนเว็บไซต์อย่าง Rotten Tomato ครับ ตัวหนังทำคะแนนได้สูงถึง 88%กันเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายกับ BUGABOOMOVIE ครับ ตัวผมนั้นให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับ แล้วใครที่ชื่นชอบความสนุกแบบนี้ และไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ BUGABOO.TV ด้วยนะครับ